สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับเมื่อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามา ชมควายงามครับทางมหาสารคามซึ่งก็เป็น เรียกว่าฟาร์มน้องใหม่แต่ว่าจัดเก็บสุดยอดพันธุกรรมครับสายเลือดดีๆเล่ากอดีๆก็ถือว่ามีการซื้อขายส่งมอบมาจากฟาร์มใหญ่ๆหลายๆฟาร์ม ก็ถือว่าได้ของดีมาพัฒนาเลยแหละครับ มื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากเสี่ยโหน่งครับผมพาเข้ามาเบิง ควายงามครับผม เสี่ยโหน่งครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่บอยครับ
ขออนุญาตแนะนำพิกัดฟาร์มให้พี่น้องเขาฟังหน่อยครับผม
ครับ ตรงนี้คือบ้านโนนสะอาดครับ ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขาหน่อยครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า ห้า สาม ครับ
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือเสี่ยโหน่งครับผมที่เขาเห็นแบบสื่อควายแบบว่าพันธุกรรมดีๆหลายๆตัวครับผม ก็เรียกว่าเขามาร่วมกันพัฒนาวงการควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ไปน้ำกันครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตมาเยี่ยมชมสุดยอดพันธุกรรมเนาะเสี่ยโหน่งเนาะ
ครับผม
ตัวแรกนี่ชื่อว่าจังไดครับ
ตัวนี้เจ้าเพชรสารคามครับ
เพชรสารคาม
ครับ
เราก่อพันธุกรรมนี่เป็นสายใดครับ
เป็นลูกกล้วยหนองบัวครับ
กล้วยหนองบัวเนาะ
อายุ ยี่สิบห้า เดือน สายแม่แม่เป็นลูกเทพมงคลครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ก็เรียกว่า สายดีทึ่งทางพ่อแล้วก็ทางแม่เนาะ
ใช่ครับผม
สายปลากล้วยหนองบัวแล้วก็ทางแม่นี่เป็นเทพมงคลของกำนันบินบอระบือนะครับเนาะ
แมนครับผม
โอ้รูปทรงนี่ เป็นแบบว่าทรงเขานี่ทรงเขาเสียเลยครับ
ครับผม
ออกทรงสปอร์ตเลย
ครับ
แล้วลำตัวนี่คิงนี่ดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ อายุยังบ่หลายครับ ที่ออกสูงร้อยล่ะครับตามการพัฒนาควายเจนใหม่ยุคใหม่
ครับ
สูงสูงมากกับกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆ ตัวนี้นี่เสี่ยโหน่งนี่นำเข้ามาแต่ไสครับ
มาจากซ้ำสูงครับพี่
อ๋อ
ครับ
มองเห็นในอหย่างในตัวของเขาครับ
จุดเด่นที่ชอบนะครับ คือชอบหน้าเขากระบาลใหญ่ครับ
ครับผม
ก็เลยถือตาถือใจครับ ชอบกระดานเขาชอบ ลำตัวชอบท้ายครับ จุดเด่นก็คือหน้าเขาครับกระบาลใหญ่
ก็ ครับผม
ครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อคือพ่อพันธุ์ตัวใด อึบไว้ในใจโลดครับตัวนี้
ครับ
ว่าทรงเขานี่งามอีหลีเด้อ
ครับ
แล้ว เรื่องลำตัวเรื่องกระดูกแข้งขาหางท้ายนี่คือสมุดสมส่วนเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเสี่ยโหน่งหมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
ครับ มาลูกมา
เดี๋ยวเบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับขันมาเหลียวเหลียวเบื้องด้านข้างนี่ท้ายก็จะเป็นบักนาวตัด นี่ครับให้ชมท้ายงามๆ
มาลูกมามา
พ่วงหางนี่ เง่าดกลามเลย
ครับ
ก็เรียกว่าเทิงไงเทิงไงเทิงงามล่ะเนาะ
ครับผม
ออกสไตล์แบบใหญ่พร้อมงามพร้อม ยี่สิบห้าเดือน
ยี่สิบห้าเดือนครับ
โอ้ยังไปอีกไกลเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งตัวนี้ครับผม ไปได้อีกไกลเลยแหละครับ เชยโนงนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
พูดนะเชยโนงเล่าเป็นผู้สูงเด้อเล่าเลยอันอยากงำควายจากหน่อย ว่าควายนี่บ่น้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บาดนี้นี่ ที่นำเขามาพัฒนานี่กะว่าสิเอามาเปิดผสมให้พี่น้องนำบ่ครับหรือจังไดครับ
ก็คิดว่าซั่นล่ะครับแต่ก็รออายุเขาก่อนครับ
ครับผม
ก็อีกประมาณจักห้าเดือนหกเดือนครับ ให้เขาเตรียมควายกว่านี้ก่อนครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้ก็มีพี่น้องมาแวะมาเบิ่งอยู่ครับแต่ก็บอกพี่น้องว่ารออายุก่อนให้มันได้จัก
ครับผม
ห้าสามสิบเดือนก่อนสินะครับพี่
ครับผม
เพราะเขายังเล็กอยู่ครับ
ครับ รอแบบว่าให้ได้อายุเต็มที่เนาะ
ครับพอช่วงนี้ก็แต่งตัวไปโชว์พ่อแม่พี่น้องในสนามอยู่ครับตอนนี้
จัง ครับผม
กำลังแต่งตัวให้อยู่ครับ
คือโปรแกรมในอนาคตนี่กะว่าสิผสมให้พี่น้องเฮาเท่าใดครับได้วางแผนไว้ไป
ก็ยังบ่ทันได้วางแผนครับ
อ๋อ
แต่ก็มีพี่น้องมาเล่นน้ำแล้วล่ะก็เลยว่ารอก่อนครับ
ครับผม ครับครับ
ครับ
ก็สิได้เอาไปแบบว่าโซ่พี่น้องในสนามประกวดเนาะ
ครับแม่นครับอยากให้ไปเดินโชว์เบิ่งก่อนครับ
ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าเพชรสารคามมาติครับ
ครับผมเจ้าเพชรสารคามครับ
ซื้อเล่า ก็เห็นอยู่ในโลกโซเชียลมา ระยะหนึ่งคือกันแหละครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับ ครับ
เป็นดาวรุ่งพันธุกรรมดีสายเลือดดีครับ กระดูกโครงสร้างดี
ครับ
คิดว่าคันแบบว่าเอาไป พัฒนากับแม่พันธุ์นี่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องใดเนี่ยครับ
คือผมมองในมุมของว่าผมออกมาพัฒนาในด้านสายเขาสมัยใหม่
ครับผม
ผมอยากได้เพราะว่าเห็นเขาเขาทางเขาเขาใหญ่กระบาลใหญ่ ว่าจะเอามาพัฒนากับควายเผือกเจ้าของให้มันไปในทิศทางของเกณฑ์เกณฑ์ใหม่ของเขานะครับ
อ๋อ ครับผม
อยากเน้นเรื่องเขาผมคนมาควายเขาใหญ่กระบาลใหญ่
อืมครับ
ครับก็เลยเอามาใส่ควายเผือกเจ้าของ
ครับผม
ครับ
ก็สิมักคือ BOY ทีซีเด้เพราะบอย
ครับ
ทีซีก็มักควายแบบว่าเขาใหญ่ๆกับบานใหญ่ๆ
ครับ
มันเบิงเบิงเบิงมีบารมีดีเนาะเชนงเนาะ
ครับมันหนารอครับหนารอนะครับ
ครับนารอคันควายเขาใหญ่
ครับ
บัดนี้ก็สิได้แบบเรื่องของลำตัวสายกล้วยหนองบัวมาพร้อมตัวนี้
ครับ
ก็เลยสิได้ถ่ายแบบว่ากลมๆถ่ายบักนาวตัดกล้ามเนื้อหลายๆนี่แหละครับ
ครับ
ตามสไตล์ กล้วยหนองบัวนี่แหละ ก็รอรอติดตาม
ครับ
คัน ช่องทางติดต่อ Facebook นี่ใส่ Facebook อย่างไรครับ
Facebook เพชรสราวุธครับ
เพชรสลาวุธ
ควายไทยไก่ชนครับ
ครับผม
ฝากติดตามครับผม
ครับผม คันไล่นี่ add เบอร์ที่แจ้งได้เลยป่ะครับ
ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า ห้า สาม ครับ
ครับผมสามารถ add ไลน์ทักทายพูดคุย
ครับ
ทั้งหมดควายในฟาร์มนี่มีจักตัวครับ
มีประมาณสิบกว่าตัวครับ ส่วนมากจะเป็นควายเผือกครับ
โอ้เน้นควายเผือก
ครับเพราะผมมาเน้นเรื่องผมอยากเฮ็ดควายเผือกเจียนสมัยใหม่เจียนเขาใหม่
ครับผม
ก็เลยนำกล้วยหนองบัว พอกล้วยหนองบัวกับ
โอ
นี่แหละครับเพชรสารคามมาใส่นี่แหละครับ
้ ครับ เพราะว่าควายเผือกเกิดช่วงหลังๆนี่ทุกฟาร์มก็ต้องมีติดคอกติดฟาร์มไว้คือว่าแหละครับ
ครับ
แล้วควายเผือกนี่ก็ถือว่ายังพัฒนามา ช้ากว่าควายดำจักหน่อย
ครับ
ก็เสนงมองเห็นแล้วว่า อ่าสิเอาแบบว่าสายดำสายโค้งสร้างมาพัฒนา
ครับ
ยกระดับของควายเผือก
แม่นครับ
ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้งามขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ให้มีทางเขาที่เป็นจุดเด่นครับ
ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าทิศทางการพัฒนาควายของฟาร์มที่ไปทิศทางใด เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าตรงเพิ่นงามๆจักหน่อยนะครับผม
มาลูกมา
ก็เป็นควายตัวหนึ่งที่ว่าหัวเบาเด้อพี่น้องเด้อก็เลย เวลาเพิ่นยกเชิดนี่สิออกเบิ่ง เบิ่งสบายตาเบิ่งดูหน้าเกรงขามเบิ่งมีบารมีครับนะครับ ทางเขานี่ห่วยกว้างเป็นว่าพุ่นแล้วกันสองข้างร่วมกัน
ครับ
หูใหญ่ครับใบหูใบตองซาด เดี๋ยวก็รอติดตามเพื่อนได้อายุแล้วครับพี่น้องทางเขตมหาสารคามแล้วก็เขตจังหวัดใกล้เคียง ก็น่าสิได้ใช้พันธุกรรมครับผม
ครับ
มื้อนี้สิมีให้พี่น้องเขาเบิ่งจากตัวครับผม
ก็มีควายแม่ลูกควายเผือกอีกอยู่สองสามโคมนี่แหละครับ
ครับผม
ที่สิเอาไว้ผสมกับเพชรสารคามนี่นะครับ
อ๋อ คือนำร่องให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเบิ่งเลย
ครับว่าเพชรสารคามกับควายเผือก ผสมกันมาเจียนไม่สมัยไม่เขาจะเป็นแบบใดครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามครับเอามาพัฒนากับสายเผือกนำร่องให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอเคครับเสี่ยโหน่งครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวต่อไปกันเลยครับผม
ครับผม
มาครับเสี่ยโหน่งครับ เป็นคู่แม่ลูกสายเผือกครับผมคู่นี่เป็นไปเป็นมาจังใดครับ
คู่นี้ ได้นำเขามาจากเปียมชัยฟาร์มครับ
โอ้
ว่าเจ้ามาไว้ถ้าพัฒนากับเจ้าเพชรสารคามครับ
ครับผม
เป้าหมายของมัน คือผมเห็น วงเขาแม่เผือกแม่นี่ กับวงเขาเพชรสารคามครับ
ครับผม
ก็เลยนำมา จะมาต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
เป็นควายสมัยใหม่เจียนใหม่ทางเขาใหม่สมัยใหม่ครับ
ครับผม
นั่นคือเป้าหมายของผม ครับ
โอ้ได้มาจากอาจารย์ไงเสี่ยโซ่เปียมชัยฟาร์มนี่เอง
ครับแมนเสียสู้แนะนำให้ไปเก็บมาเก็บครับ
แม่นี่ซื้อว่าจังได๋ก่อนครับ
แม่นี่แม่น้ำเพชรครับ
แม่น้ำเพชร
ก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้มากก็เก็บว่ามันตัวดีก็เลยเอาเลย
แต่คิงล่ำโตนะอกแข้งขานี่ดีคักแม่นี่
ครับเป็นควายลำยาวครับ
ครับยาวคักเด้อ
ครับ
บัดนี้มากับลูก ลูกนี่เป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกชายของอันแก้วขวัญครับ
อ๋อลูกชายของแก้วขวัญเนาะ
ของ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 ช่างท่อมนะครับ
ครับผม
ครับแมนครับ
ก็มีศักดิ์เป็นหลานลุงเพชรเลยเนาะตัวนี้
แมนครับแมนครับ
แก้วขวัญช่างทอม
ครับอายุเจ็ดเดือนครับ
ผมก็ได้เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ หกถึงเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
โอ้เพิ่นใจลูกนี่ออกไปสายประกวดเลยครับ
แม่นครับว่าสิแต่งตัวไปเฮ็ดสายประกวดแล้วครับนี่
เลี้ยมตัวนี่ดีคักเด้อลูกเพิ่นนี่
ครับ
ก็สิออกแบบว่า เหลี่ยมโตหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ
ครับ
เป็นควายงามสายประกวดเลยใจลูก
ครับ
เพราะว่าจากประวัติที่เสียโซ่เว้าสู่ฟังแม่นี่ก็ ใจลูกย่างสนามคือกันครับแม่นี่
ครับกับเพิ่นเว้าให้สู่ฟังว่าซั่นล่ะครับ
แล้วก็ ตัว ตัวรุ่นพี่ของเพื่อนนี่ก็เป็นควายโอ้ขาย ซื้อขายกันหลายแสนนะครับลูก ตัวตัวรุ่นพี่ของเพื่อน
ครับ
ก็ถือว่าได้แม่บล็อกของดีจากเสี่ยโซ่มาเลยนะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ ก็ขอบคุณเสี่ยโซ่พี่โซ่นะครับเยี่ยมชัยฟาร์มครับ ที่แนะนำสิ่งดีๆให้ให้น้องให้นุ่งมาไว้พัฒนาครับ
ครับผม เบิงเบิงเหลี่ยมตัวเบิง เว้าเรียงความยาวนี่ยาวคักแม่พันธุ์ตัวนี้
แม่นครับผมเป็นคนคนมักควายลำตัวยาวครับ
โอ
บ่ต้องสูงหลายก็ได้ขอให้
้ ครับ
ลำตัวยาวสองท่อนวงเขาสวย ครับ
ครับผม ก็แสดงว่าเสี่ยโหน่งนี่ก็ศึกษาโดนเติบเด้เนาะกว่าสิซื้อควายนี่
ครับก็ศึกษามาเป็นปีพู้นแล้วครับค่อยลงมือทำครับ
ครับผม
ครับ
เนี่ยครับเขาเอื้อนว่าซื้อแบบบ่เจ็บครับ เพราะว่า ได้ผลงานเนี่ยครับลูกเพิ่นนี่
ครับ
เห็นผลงานจังซี่ก็หายห่วงแล้วครับสำหรับแม่พันธุ์
ครับ
จ่ายลูกพานเลย ก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องให้เครดิตพ่อเพิ่นพร้อม
ครับ
ก็มันก็ส่งกันทั้งพ่อทั้งแม่แหละเนาะเสี่ยโหน่งเนาะ
ครับแม่นครับพ่อเพิ่นก็มาสายดีสายเลือดดีครับพ่อเพิ่น
ครับผม ตอนนี้นี่ได้ผสมไปครับเนี่ยแม่นี่
ผสมไปแล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ติดครับ
โอ้
พอดี เบิ่งกัน เรื่องวันผิดพลาดกันก็เลย ก็เลยยังบ่ติดครับ
ครับผม พร้อมแล้วก็จังผสมอีกเทื่อนึงเนาะเสี่ยโหน่งเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
สิใส่กับพ่อได้ก็ครับ
เบิ่งไว้ก็ว่าสิใส่กับยอดรักกันก่อนครับ
โอ้
เพราะว่าตอนไปซื้อมันก็ขังอยู่ข้างกันกับยอดรักนะครับนี่
ครับผม
เพราะว่าของถ้าเป็นเพชรสารคามก็รอเบิ่งปีต่อไปเพราะว่ารออายุเพชรสารคามนำพอดีครับ
ครับครับ ห่วยคันใส่กับยอดรักก็ยักชนยักเลยล่ะครับงานนี่
ครับ
ว่าแม่ก็ออก เง่าโค้งสร้างใหญ่อ่างใหญ่ๆยอดรักก็
ครับ
ควายเผือกล่างยักษ์สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่า เสี่ยโหน่งสิพัฒนาไปทิศทางใดครับผม มาพร้อมกับผลงานเนี่ยครับ ผลงานล่ะครับคือคำตอบ ของพันธุกรรม
ครับ
โอเคครับเสี่ยโหน่งครับเดี๋ยวเฮาให้พี่น้องเฮาชมตัวต่อไปกันครับ
ครับผม